เปิดปมรักต่างวัย กระต่ายพรรณนิภา กับเรื่องดราม่าตั้งท้องในวัย 18 ปี เปิดเรื่องราวดราม่านักร้องวัยใส กระต่ายพรรณนิภากับผู้จัดการหนุ่มรักต่างวัยที่มีลูกน้อยเป็นโซ่คล้องใจในวัย 18 ปี เกิดอะไรขึ้นทำไมคนพูดถึงกันทั้งบ้านทั้งเมือง เรื่องตั้งท้องและคลอดลูก ต้องบอกว่าในขณะนี้ข่าวที่มาแรงก็คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งสาววัยใส 18 ปี กระต่ายพรรณนิภาหรือพรรณนิภาเขียวเพชร เจ้าของผลงานเพลงทะลุ 200 ล้านวิว หลังมีข่าวลือซุ่มตั้งท้องและคลอดลูกกับไพบูลย์แสงเดือนวัย 31 ปี ผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเจ้าของค่ายเพลงที่เธอสังกัดอยู่ จนเกิดเป็นเรื่องราวใหญ่โต เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งลูกทุ่งสาวอินดี้ที่แรงที่สุดในพ.ศ.นี้เลยก็ว่าได้สำหรับสาวกระต่ายพรรณนิภา เจ้าของเพลงฮิต100 ล้านวิวในเพลง สันดานเก่า ตัวละครลับ สาวสวยมากความสามารถจากจังหวัดเลย และไม่ว่าจะปล่อยซิงเกิลไหนๆออกมา ก็ได้การตอบรับจากแฟนๆทุกเพลง ซึ่งถือว่าเป็นนักร้องอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆ และจากกระแสเพลงดังกล่าวทำให้มีงานเข้ามาอย่างหลากหลาย จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นข่าวดังทำให้ในขณะนี้แฟนๆต่างสนใจและอยากรู้จักนักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้วัยใส กระต่ายพรรณนิภาสาวน้อย 100 ล้านวิวที่ประสบความสำเร็จด้วยวัยเพียง 15 ปี ซื้อบ้านซื้อรถปลดหนี้ให้ที่บ้านได้ โดยประวัติสาวกระต่ายพรรณนิภาเกิดวันที่ 9 ธันวาคม 2546 เมื่อครอบครัวไม่ได้มีมากมาย สาวน้อยคนนี้จึงใช้พรสวรรค์ของตัวเอง คิดหารายได้มาจุนเจือครอบครัว และประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุเพียง 15 ปี ปัจจุบันอายุ 17 ย่าง 18 ปีแล้วจ้า สำหรับเนื้อหาก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ